สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future นะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปิดลดลงมา 5.40 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ 1,654.50 นะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากการขายทำกำไรนะคะ เมื่อถึงแนวต้านบริเวณ 1,670 นอกจากนั้นนะคะ การประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐก็ทรงตัวในระดับต่ำที่บริเวณ 0% นะคะ ก็เลยทำให้มีความต้องการทองคำเพื่อป้องกันเงินเฟ้อลดลงนะคะ ส่วนผลการประมูลพันธบัตรของรัฐบาลฝรั่งเศสแล้วก็สเปนประสบความสำเร็จนะคะ แม้ว่าทางฝรั่งเศสจะถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือจาก S&P ลงมานะคะ โดยที่ทาง สเปนเนี่ยก็สามารถขายพันธบัตรรัฐบาลได้ มากเกินความคาดหมายนะคะ อยู่ที่ 6.61 พันล้านยูโรนะคะ ส่วนทางฝรั่งเศสก็ขายพันธบัตรรัฐบาลได้ถึง 9.5 พันล้านยูโรนะคะ โดยมีอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงด้วยนะคะ ก็แสดงว่านักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่น มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของวิกฤตหนี้ของทางด้านยูโรโซน ส่วนค่าเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นมาติดต่อกันเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ โดยได้รับแรงสนับสนุนจากการขายพันธบัตรสำเร็จของทางด้านฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะคะ ส่วนราคาทองคำที่ปรับลดลงมาเนี่ยสวนทางกับค่าเงินยูโรที่แข็งค่าขึ้นแล้วก็ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ สำหรับทางด้านกรีซนะคะ ก็ยังเจรจากับธนาคารเจ้าหนี้เพื่อให้บรรลุถึงข้อตกลงในเรื่องของการสวอปพันธบัตรอยู่ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่นดัชนีราคาผู้บริโภคทรงตัวที่ระดับ 0% นะคะ ข้อมูล การเริ่มสร้างบ้านใหม่เดือนธันวาคมนะคะ การอนุญาตก่อสร้างเดือนธันวาคม จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็สต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ โดยรวมตัวเลขก็ออกมา ค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ออกมาดีกว่าคาด ก็ทำให้ดัชนีหุ้นดาวโจนส์เนี่ยปรับบวกขึ้นมาได้ 45 จุด ราคาน้ำมันดิบในสเมกอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะคะ แต่ยังสูงกว่าระดับ 100 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้น ทาง SPDR ก็ยังถือทองคำเท่าเดิมนะคะ ส่วนเงินบาทในวันนี้เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็ทำให้ กดดันราคาทองคำในประเทศ เราก็มาดูกราฟกันนิดนึงนะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ขึ้นไป high ที่บริเวณ นี่คือกราฟรายชั่วโมงนะคะ ขึ้นไป high ที่บริเวณ 1,670 นะคะ แล้วก็มีแรงขายทำกำไรนะคะ โดยมีจุดต่ำสุดบริเวณ 1,649 นะคะ จุดต่ำสุดก็ยังยกสูงขึ้นอยู่นะคะ ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ราคาก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงมานะคะ บริเวณแนวรับ 1,650 ถึง 1,644 เราก็ แนะนำให้นักลงทุนที่ปิดสถานะลองทำกำไรไปเมื่อวานนี้นะคะ รอเปิดลองเล่นรอบใหม่บริเวณแนวรับ 1,650 ถึง 1,644 นะคะ โดยมีจุด stop loss บริเวณ 1,634 นะคะ ถ้าหากว่าหลุด 1,634 ลงมาเนี่ยให้ stop loss นะคะ เพราะว่าอาจจะลงมาได้ค่อนข้างลึกนะคะ ถึงบริเวณ 1,610 ได้นะคะ ถ้าเราดูกราฟในราย วันนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยก็ยังสามารถไต่ระดับขึ้นมาได้นะคะ เมื่อคืนนี้ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ 1,670 แล้วก็มีแนวโน้มย่อตัวลงมานะคะ ก็จะเห็นว่ามีแนวรับหนาแน่นนะคะ บริเวณ 1,644 ถึง 1,650 นะคะ ซึ่งเราก็ให้นักลงทุนเนี่ยเปิดลองนะคะ บริเวณ 1,650 ถึง 1,644 ซึ่ง ถ้าหากว่าไม่หลุดบริเวณนี้นะคะ โอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,670 อีกครั้งก็ยังมีนะคะ เพราะฉะนั้น นักลงทุนที่ปิดลองทำกำไรไปแล้วบริเวณ 1,670 นะคะ ก็ให้ รอเปิดลองเล่นรอบใหม่นะคะ บริเวณ 1,650 ถึง 1,644 โดยมีจุด stop loss บริเวณ 1,634 นะคะ ส่วนกราฟในราย week นะคะ ก็ยังเห็นว่า stochastic ก็ยังอยู่ ปรับตัวชี้ขึ้นมานะคะ ยังไม่อยู่ในเกณฑ์สูง แนวโน้มที่ราคาทองคำจะไปต่อได้ก็ยังมีนะคะ แต่ว่ามันมีเส้น moving average 34 สัปดาห์ที่กดอยู่นะคะ บริเวณ 1,666 นะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่า ไม่สามารถผ่านได้นะคะ ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมานะคะ เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็ยังต้อง trading ในกรอบไปอยู่นะคะ ตามแนวรับแนวต้านที่เราให้ไว้นะคะ ถ้าไม่หลุด 1,634 นะคะ ก็ยัง trading ได้อยู่ แล้วก็ ไม่น่าจะมีการเคลื่อนไหวที่รุนแรงนะคะ เรามองในลักษณะนั้น ยกเว้นที่ขึ้นไปแตะบริเวณ 1,670 ถึง 1,680 อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ผ่านนะคะ ก็จะทำให้มีแรงขายทำกำไรออกมาค่อนข้างแรงบริเวณนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ให้ระวังการขายทำกำไรบริเวณ 1,670 1,680 มากกว่านะคะ โดยถ้าย่อตัวลงมาไม่หลุด 1,634 นะคะ เราก็ยังมองว่าสามารถเล่นรอบได้ต่อนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ